สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK ด้วยครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมมีเกมมือถือที่โคตรเท่มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเกมนี้เลยใครไม่รู้จักเกมนี้นะตอนนี้นี่คือแบบโอ้โหพลาดมากๆนะครับก็คือชื่อเกมว่าตำนานแห่งเทพี Chaos นะครับหรือว่า League of Angels Chaos ครับทุกคนโอ้โห โคตรเท่นะครับเป็นเกมแนวสไตล์ MMORPG นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะบอกเลยว่าโชคดีมากนะครับเพราะผมมีโค้ดดีๆมาแจกนะครับก็คือโค้ดว่า PLUEMSTEAK เก้าเก้าเก้า นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปรับโค้ดของรางวัลดีๆด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะคือแบบผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วติดใจอ่ะนะครับติดใจนะครับว่าง่ายๆเลยนะครับโอ้โหดูครับ เป็นแบบเดินได้ตามสบายเลยนะดูเป็นแนวแบบ Open World นะครับเอ่อมี map แบบ Open World นะครับ map Open World นะฮะดู map ใหญ่มากโอ้โหนี่บินบินโชว์ไปดิบินโชว์ไปสิครับน้องๆโอ้โหดูพี่ๆเพื่อนๆดูบินทั้งวันยังได้เลยคือสวยมากนะครับคือสวยมากจริงๆนะฮะโอ้โหโคตรเท่โอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองตอนนี้นะว่าแบบผมแต่งตัวอะไรแฟชั่นอะไรเนี่ยมีแบบเดียวหรือเปล่านะผมบอกเลยไม่ได้มีแบบเดียวนะครับไม่ได้มีแบบเดียวนะครับไม่ได้เหมือนเกมอื่นๆนี่แบบโอ้โหแต่งเสื้อเดิมๆจนจบเกมนะไม่ใช่นี่แฟชั่นเฮ้ยเฮ้ยเท่ไปไหนก่อนเท่ไปไหนโอ้โหเท่เกินโอ้โหคือถ้าแบบผมหล่อได้แบบในเกมก็คงจะดีนะคือแบบดูดิเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยเกินไปโอ้โหเดี๋ยวนะชุดนี้มันจะยังไงอะโอ้โหโดนใจชุดนี้เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยเทพบุตรสุดหล่ออีกแล้วโอ้โหเกินไปเท่มากๆโอ้โหนี่ครับแล้วเวลาเราเดิน quest นะครับทุกคนนี่นี่สัตว์ขี่นะครับแจกฟรีนะครับทุกคนได้รับสัตว์ขี่นี้แจกฟรีนะครับเฮ้ยอันนี้คือสัตว์ขี่ตัวแรกของผมเลยนะทุกคนเท่ไหมโคตรเท่นะแต่ต้องไปอัปเกรดด้วยนะทุกคนให้มันแบบเติบโตนะครับวิวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเออคือแบบโคตรเท่อะนี่เลยทุกคนเริ่มแรกมานะครับก็จะได้รับฟรีเป็นตัวนี้นะเราก็อัพพลังตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับผมอ่าอัพพลังนะครับทุกคนอัพพลังตรงนี้นะเห็นหรือเปล่านี่นะครับกดไปเลยครับมันก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆแบบนี้ครับทุกคนเป็นไดโนเสาร์ไปแล้วนะครับโอ้โหจะเท่ไปไหนก่อนนะครับยังไม่หมดผมบอกเลยโอ้โห นี่ครับเราก็อัพไปเรื่อยๆเลยครับทุกคน สัตว์ขี่ของผม โอ้โห นี่สัตว์ขี่แบบไปทำ quest นะเอาแล้วไงมังกรเพลิงนรกโอ้โห ต้องอย่างนี้สิ ต้องอย่างนี้สิเอาหมดซะแล้วนะครับซื้อไปสิรออะไรล่ะเท่ขนาดนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเงินครับทุกคนยัดไปเลยครับผมยัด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 ไปเลยนะครับโอ้โหนี่โอ้โหคือแบบโคตรเท่ คือแบบโคตรเท่เป็นยังไงกันบ้างครับมังกรเพลิงนรกของผมครับทุกคน โอ้โหใครเท่กว่าผมอีกอะ โอ้โห โอ้โหมังกรเพลิงนรกโคตรเท่ โคตรเท่เดิน quest แบบเมามันเลยอะ เฮ้ยชอบมากเฮ้ยอันนี้ชอบจริงคือแบบเท่เกิน เท่เกินไปหรือเปล่า เอาแค่นี้พอเดี๋ยวคนตกใจนะครับผม โอเคทุกคนแล้วก็ของรางวัลในเกมนะครับตอนนี้ถ้าทุกคนดาวน์โหลดนะคือของแบบเยอะมากๆเลย ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาบอกทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคนเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะได้อะไรแบบเยอะมากๆเลยนะครับดูมีทั้งแพ็กเกจอ่าแพ็คประจำวันนะครับทุกคนเติมเงินนะครับ อ่าเติมเงินเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็มีนะครับทุกคนเห็นปะคือแบบกิจกรรมมากมายมากๆเลยสำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องห่วงครับทุกคนเพราะว่าเออเขามีแจกฟรีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับและอีเวนต์ต่างๆค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆ อ่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประจำวันนะครับได้รับเพชรฟรีนะครับทุกคนเห็นไหม โหเยอะมากๆเกมดีไปไหนนะครับคือแบบของแจกเยอะไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับยังไม่พอนะครับทุกคนทุกคนกำลังคิดว่าจะมีแค่เมืองเดียวหรือเปล่านะครับแผนที่ไม่ได้มีแค่แมปเดียวนะทุกคน มีนี่มีหลายเกาะให้สำรวจมากๆเลยครับทุกคนนี่ครับเขตพื้นที่ต่างๆมากมายนะครับในแผนที่แบบ Open World ขนาดใหญ่นะมีตั้งแต่เมืองใหญ่ไปจนถึงป่าดงดิบยอดเขาไปถึงทะเลเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่เลยนี่ครับป่าครับทุกคน เป็นไง โอ้โหนี่มีเสือเฮ้ยสวัสดีครับ นี่โอ้โหประจนภัย ประจนภัยไปกับสัตว์ขี่คู่ใจนะครับทุกคนนี่น้องไดโนเสาร์สวัสดี เฮ้ยคือบรรยากาศดีมาก เฮ้ย สวยจัดอะ ไดโนเสาร์ปีนต้นไม้เฮ้ยมันไม่ใช่ไดโนเสาร์สิมังกรเพลิงมังกรเพลิงนะครับทุกคน เท่จริงนะครับอันนี้เป็นไงบ้างโคตรเท่นะ พาไปดูปราสาทน้ำแข็งต่อ นี่ปราสาทน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้มันเข้ากับบรรยากาศนิดหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เออ เปลี่ยนสัตว์ขี่ก่อน เปลี่ยนสัตว์ขี่ก่อนนะครับ พอดีแบบ เออ อัพมาเยอะนะครับ สัตว์ขี่เหรอ นี่ไปเลยเป็นไง ตัวนี้ดีกว่า โอ้โห ทุกคน นี่ครับ ปราสาทน้ำแข็งครับ บรรยากาศดีเวอร์นะครับ โอ้โห รู้สึกหนาวทันทีเลยอะ <laughs> รู้สึกหนาวทันทีจริงนะครับ ไหนมาตีมอนกันหน่อยเซ โอ้โห แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าแนวเดิมๆอะคือแบบมันก็มี map อยู่แค่นี้คือไม่ใช่นะครับ เราสามารถสำรวจได้เยอะมากทะเลทรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายนะครับยูโทเปียนะครับ แดนราคะนะครับทุกคน โอ้โห ที่รกร้าง คือมันมันเยอะมากนะครับทุกคน เออแล้วมันก็จะเป็นแผนที่ที่เราเนี่ยจะได้สำรวจอยู่เสมอเลย เพราะมันเป็นเส้นทางแบบทำ quest ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็สามารถชมวิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตี มอนส์ไปได้ครับนี่ครับ จัดเต็มแล้ว โอ้โห นี่ โอเคทุกคนยังไม่พอนะครับทุกคนเกมนี้ยังมีระบบทูตสวรรค์สุดเจ๋งนะครับที่จะช่วยสนับสนุนตัวละครของคุณได้ด้วยนะครับซึ่งไม่เหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ เกมอื่นๆนะครับที่มีแค่สัตว์เลี้ยงนะครับและเพื่อนร่วมทางธรรมดานะครับแต่เกมตำนานแห่งเทพี Chaos นะครับเด็ดกว่านะครับในแง่ของ gameplay นะครับงานภาพและเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูดินี่ครับออกมาแล้วโอ้โห อลังการงานสร้างมากแถมนะครับไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเออคือไม่ได้มีให้ใช้แค่แบบตัวเดียวนะครับไม่ใช่แล้วนะครับเออไม่ใช่ Chaos แล้วนะครับถ้ามีแค่นี้นะดู นี่นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะได้ฟรีนะครับตัวนี้นะครับแล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆครับทุกคนนะ นี่เลยนะครับ โอ้โหแต่ผมใช้ขั้นที่สองอยู่นะครับ Pandora นะครับทุกคนเห็นไหม เวลาเราต่อสู้นะครับก็สังเกตได้ว่ามันจะอยู่ข้างๆนี้นะครับคือภูตของเรานะครับทุกคนทูตสวรรค์นั่นเองนะครับโคตรเท่เลยนะครับ โอ้โห แล้วยังไม่หมดครับทุกคน อย่างที่บอกไปครับทูตสวรรค์เยอะนะครับเห็นไหม โอ้โหคือแบบเยอะมากยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังไงลองดาวน์โหลดมาเล่นก่อนแล้วไปเล่นเองจะได้แบบสนุกครับไม่อยาก spoil เยอะนะครับทุกคน <laughs> นี่ครับเมื่อได้ทำ quest เสร็จนะครับก็จะเปิดใช้งานทูตสวรรค์ตัวใหม่ได้ครับโอ้โห โคตรเท่อีกแล้ว โอ้โหสีม่วงแบบดูชั่วร้ายนะครับความมืดนะครับใครชอบแนวแนวนี้ก็แบบโอ้โหถูกใจเลยแหละนะครับ อารมณ์แบบ ม่วงๆเลยอะชั่วร้ายมากเลยนะครับตัวละครดูแบบมีแบบพลังเยอะนะครับ ไหนลองสิออกมาทูตตัวใหม่ของข้า ว้าว โอ้อลังการเกิน ยังไม่พอครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับก็มี gameplay มากมายนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี นะครับ dungeon boss ต่างๆนะครับแล้วก็มีระบบการ์ดด้วยนะครับซึ่งจะสามารถได้รับตอนลง dungeon เท่านั้นนะครับสำหรับการ์ดนะครับทุกคน นี่เลยนะครับส่วนระบบอ่า พี วี อี นะครับลงบอสต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามาตรงที่คำว่าด่านนะครับทุกคน อ่า เห็นไหมครับด่านนะครับผมด่าน อี เอ็กซ์ พี ก็มีนะครับด่านเก็บของอัพตัวละครสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับจะมีระบบ dungeon boss ต่างๆนะครับเมื่อเลเวลสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะทำการปลดล็อกนะครับนี่เลยนะฮะเพื่อนๆเห็นปะ ผมจะทำการเข้าร่วมอัตโนมัตินะครับ ไปเลยครับคนเดียวโดดๆนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับก็จะได้ drop ของรางวัลต่างๆนะครับทุกคนโอเคครับเพื่อนๆพอเราลงดันเสร็จแล้วนะครับของที่เราได้รับนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆให้กดมาที่เมนูนะครับกดมาครับนี่มุมขวานะครับ แล้วกดคำว่าสมบัติครับสมบัติที่เราหามานั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่เลยจะเห็นได้ว่าผู้ใช้มนตราจะอยู่ตรงนี้นะครับให้กดคลิกเข้ามาครับนี่เลย นะครับการ์ดเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนโอ้โห มีหลายระดับมากๆเลยครับอ่าดูครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่เห็นไหม โอ้โหนี่ครับปีศาจดั้งเดิมนายพลปรโลกโอ้โห ผู้บัญชาการใต้บาดาลนะครับเจ้าเหนือหัวปีศาจปีศาจโกลาหลนะครับ เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับนี่เลยผมก็มีอยู่นะ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆที่ขยันลงดันนะครับก็จะปลดล็อกการ์ดได้เยอะๆนะครับทุกคนเห็นไหมมีสะสมเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นคอลเลกชันเลยนะฮะ เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับอของนี้นะครับ นี่อันนี้โคตรเท่ เท่มากนะครับ โอ้โห ยังไม่พอครับทุกคนเกมนี้แน่นอนครับอย่างที่บอกไปนะครับมีระบบ พี วี พี ครับทุกคนนี่ครับกดเข้ามานะครับสนามรบครับทุกคนจะเจอ arena รายบุคคลนะครับทำการจับคู่เลยนะครับ นี่ที่ผมโคตรชอบเลยนะคือโหมด พี วี พี เนี่ยแหละ เออ นี่ฟาดทีเดียว สองสาม ทีแล้วเรียบร้อยเอาชัยชนะมาคือแบบตัวละครผมกินขาดแล้วอะคือเท่นะครับ <laughs> มาดูอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับทุกคน arena ข้ามเซิร์ฟเวอร์ครับเป็นโหมดที่ผมลองเล่นแล้วติดใจนะครับทุกคน arena ข้ามเซิร์ฟนะ นี่เลยอุ้ยเจอพลังใกล้ๆเคียงกันเลย จะสู้ได้หรือเปล่านะ ผมยิ่งไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วย เฮ้ยมันเลือดผมลดเยอะกว่า ไม่นะ อย่า อ๋อเมื่อกี้ผมดูผิดฝั่ง <laughs> yes ผมว่าแล้วระดับผมนี่จะแพ้ได้ยังไงเล่า ก็เล่นมาทั้งวันสักขนาดเนี้ย เล่นอีกสตาร์ไปนะครับ เอาละฉันจะไต่แรงขึ้นไปอันดับสูงๆให้ได้เลย นี่ไง เจอไปดิ เพิงอัคคี ไม่ใช่ โอ้โห ชัว นี่ไง ปิดฉาก <laughs> ก่อนจะจากลากันในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็อยากให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดตัวเกมนี้มาเล่นดูนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เลยครับแลกเปลี่ยนครับ มีรางวัลแจกโค้ดให้นะครับสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอ่ามีโค้ดรางวัลแจกนะครับ ใส่โค้ดรางวัลที่แนบนะครับ เพื่อรับของรางวัลมากมายได้เลยนะครับ รีบดาวน์โหลดและรีบไปเล่นกันนะครับ สวัสดีครับ